สวัสดีจ้า พามาดูความแห้งแล้งดูในนา ซาฮอเปียกซาฮอไว้ ไหนลูก โอ้ยลูก ดูลูก เหี่ยว แรงขนาดไหน ตกมาหน่อยก็แรง นี่ความเหี่ยว ความเหี่ยวของเขา มันจะได้กินไหมเนี่ย จะโหทำไม เออดู ดูตาไม่เปิดตาไม่ลืม ไม่กระยายเลย ยังจะห่ออีกมาแล้วมาแล้ว ออกไหนไม่ได้เลยสำลี ตามดุกดิกดุกดิกมาแล้ว ตามาข้างๆนี่ก็ได้ นะมางี้ น้อยฟาดน้อยฟาดทาง นอนอยู่ยังนอนอยู่เพิ่งกลับมา ยังไม่เยี่ยวนะ ว่าแล้ว อุ้ย มา มาที่นี่ก็ได้ไม่ไปบนนนก็ได้ ไม่ไปนนนก็ได้อืมมาเคลียร์ไว้ ไม่ฟาดไม่ฟาดไว้ บ้านเก่า อุ้ย เดินมาเหยียบต่อ ยังไม่ออกดอกเลย ยังไม่ออกดอก อืมมาก็ไม่ตามมาตรงนี้แหละ ตรงนี้มันเตือนหน่อย ตะวันขึ้นนู่นเลย มันต้นอะไรดอกคูณไหม ดูนี่ดูดิ พนักงาน ดูดู ปุ๊กเลย นอน นอนก็ไปข้อกิน นี่เขา ไปไหนอะ จะไปไหนเดินไปไหน กลมเลยนะเจ้าเนี่ย เจ้าเนี่ยตัวกลมเลย ไปไหนละทำเลปะกลับบ้านยัง โอ้โห อะ ไปชิงชองหรือจะไปขี้ไปอึอะไรก็ไป จะอึไปเอะก็ไปกลับบ้านแล้ว ทีนี้ก็แค่นี้ละจ้าเดินออกมาข้างนอก ถ่ายความแห้งแห้งจริงๆแรงจริงๆที่อื่นก็พ่นตกเอาตกเอา แรงจริงๆแก้วมังกรก็ดอกเหี่ยวมาแล้ว นี่บอกว่าจะแค่นี้ก็โตไปแล้วไปแล้วสวัสดีจ้า